จะเข้าบ้านได้หรือเปล่ามาปรึกษาย่าหนิง
ไปนอนกับดอกอ้อตั้งแต่คืนนี้
ถ่าย คลิปไว้
เออ
วันนี้ว่าจะไปต่อก็คิดล่ำไรล่ำไรก็เลยมาหาเพื่อนซี
ยังจะไปต่ออีกวะเนี่ย
มาปรึกษา ก็ยังว่าอยู่นี่นะ
ยังมาปรึกษาเพื่อนซีว่าเพื่อน
โอ
ว่า
ซีให้
้
ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยนะ
ไปหรือให้อยู่
เหรอ
เจ้าจะเชื่อหรือบ่เชื่อก็แล้วแต่
เชื่อเชื่อเชื่อ
ยังบ่ได้เข้าอีหลี
แล้ว
แล้วแต่
เพื่อนซีก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปหยุดจะไปส่งเพื่อนซีจะพา
อุ้ยค่อย ก็
อ๋อ
ไปส่ง
เลยมาย้อมใจด้วย
อืม
กาแฟกกอก
โอ้มาทำใจด้วยกาแฟ
อืม
มาทำใจด้วย
กอก
ใจ
กาแฟกกอก
ไม่ต้องปิดหรอกกินข้าวอยู่
หาทางกลับบ้านก่อนตอนนี้
หาทางกลับบ้านระหว่างเจ๊หน่อยกับย่าหนิงกับป้าดา
จะไปส่ง
จะเขาจะเอารถแห่หรือเอาอะไรก็ยังงง
จะไปส่ง
รถแห่
เอารถแห่ค่ะต้องมีเครื่องเสียงด้วยค่ะ
ก็ต้องแห่สิถ้าไม่แห่แล้วค่อยจะเข้าบ้านถูกบอตาถาจะให้ค่อยเข้าไหมเนี่ย
โอ
เอาแล้วโอ้ย
เพราะว่าเมื่อ้คืนนี้ก็ยังไม่ทันได้
พอหนี
ยังกลัวอยู่
เข้า
ออกจากบ้านไปแต่เย็นเมื่อวานนี้แล้ว
เอานี่ เอาแล้วเอาแล้ว
โอ
ต้อนนี้ก็ยังไม่ได้เข้าข้อก็มาย้อน
เอาแล้ว
นี่
ใจกาแฟกกอกนี่
ฮะ
แล้วตก
เอาแล้วทำไมล่ะ
แล้วมันดีขึ้นไหมใหญ่
ลง
กาแฟนะ
อ่า
ก็
มันก็คึกคักในจักหน่อย
อยู่เห็นทางล่ำไรล่ำไรแล้ว
ทำไรแล้วทำไรแล้ว
เพราะว่ามีเพื่อนจะไปส่งแล้วเนาะ
<laughs> เห็นทาง เบอร์แล้ว
เห็นทางล่ำไรแล้วว่าเพราะว่ากาแฟกกอกต้องใช้สมองว่ะ
อืม
อืม
เราเข้าบ้านไม่ได้ต้องมาปรึกษาอันย่าหนิง
อืม
ย่าหนิง
โอ้
ย่าหนิงก็บอกว่าบ่ยากแต่บ่ฮู้เด้อขวากน้ำนี่มันอันตรายได้อยู่ในบ้านค่อยเดียวเนี่ย
เอาแล้ว บ้านก็
บ่ย่าน
เอ๊ะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค้อนกับบ่ย่าน
ไม่มันบ่แน่เลยย่าหนิง
แม่นหยังกับบ่ย่านค่อยสิเป็นผู้ทางไปก่อน
ภาษีค่อยนี่เป็น
อืม
ภาษีค่อยนี่เป็นคนบ่ปากเลย
ค่อยสิ
ครับ
ค่อยสินำหน้า
โอ้ยค่อยจะได้เข้าหรือเปล่าหรือว่าให้บอสเน่งไปส่งไหมนะ
ได้ได้ผมพาไป
บอลแหน่งก็ได้ดิ
ว้าย
มามา
ไป
ได้
เดี๋ยว
เลยโอเค
อีกแล้วหนึ่งคน
เดี๋ยวขึ้นรถผมได้ไป
เลยอ่ะ
เอาแล้วครับรถตู้ไปส่งนะฮะ
แต่ว่ายังไม่ไปตอนนี้ยังย้อมใจก่อน
อ๋อ
ย้อมใจก่อน
ย้อมใจก่อน
ทำใจเลยก่อน
ก็บอกผมแล้วกันจะให้ไปส่งเมื่อไหร่ผมพาไป
ใช่
เอาแล้ว
ไป
นี่
เอาแล้ว
โลดมือนี้นะถ้าเจ้าบ่ไปนี่ค่อย
บอสนี้จะไปส่งวันนี้นะคะ
วันนี้ครับ
โอ้ยจักคน
ต้องหาเพื่อนไปเยอะๆหน่อย
นี่
เจ้าคิดดูสิคน
คนมา
หนึ่ง
กี่
น่ะ
สองสามสี่ห้าหกแล้วหกแล้ว
คนเนาะ ได้มั้งได้มั้ง
ค่ะเนาะ
ได้อยู่นะสถานว่า
ค่อยอยากจะถามป้าดาอยู่ว่า
เชื่อผม
ว่า
เราเป็นผู้หญิงเนาะออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อคืนนี้เข้าบ้านแล้วเขามาต่อวันนี้ไม่ได้เข้าบ้านเลยเลยมา
แล้ว
เลย
อ๋อ
แล้วจะเป็นยังไง
บ้านมาเลย
ไม่กล้าเนาะ
บ้านเจ้าของก็บอกเข้าเลยมา
ครับ
ปู่ปฏิจิตพี
ค่ะ
อืม
ยังมาคิดว่าเอ้า มาทำไมวะ
นั่นน่ะสิ
ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยเสื้อผ้าก็แขวนตรงเลงอยู่หันน่ะ
ตรงเลย
โอ้
นะเป็นกระสอบเป็น
ค่ะ
ถุงอยู่
กระสอบ
แสดง
โอ
เก็บเสื้อผ้า
ว่าหอบออก
้
ใส่กระสอบ
มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้บ่
โอ้ยมาแต่
เมื่อ
แต่เมื่อ
คืนนี้
วาน
วานนี
ก็ยังมา
้
ไปไหนมา
จะเข้าบ้าน
เมื่อคืนนี้ก็ไปค้างคืนกับ
ยาย
เอาก็ไปนอนอยู่เตางอย
เอาละ
โอ
โอ้โ
เตางอย้
บ่เห็น
หไปนอนเต่า
ซิตี้
โอ้
งอยซิ
โอ้
ย
ไปทำอะไรอ่ะ
บ่เห็นบ่คลิป
ไปกับน้องอ้อนั่นแหละ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็เลยไป มื้อเช้านี่ก็ ไปวัดทำผับป่อง โอ้
อ๋อ
ไปทำบุญซะก่อน
ครับ
แล้วก็
กลับมา
กลับมาก็ไม่แวะบ้านได้เลยมาพี่
โอ้ป่านนี้
เอาแล้วสิ
อีกเลยนะ
ครับ
ไม่แวะบ้านเลย
ไม่แวะบ้าน
ไม่แวะบ้านเลย
ทำไมไม่แวะอ่ะยาย
ครับเสร็จแน่
กลัว
ยังเลยอ่ะเพราะว่ากลัวว่าเข้าไปแล้วมันจะเจออะไรเดี๋ยวไปหาผู้ช่วยก่อน
กลัว หาผู้ช่วยอย่างให้พี่เน่งเป็นผู้ช่วย
ก็ไปหาผู้ช่วยแถวนำมนี่ล่ะ
เอาเพื่อนไป
ใครใคร
แล้วเคยออกจากบ้านแบบนี้บ่อยไหม
บอ
อ๋อไม่เคย
เพิ่งออกเมื่อคืนนี่ก็ยังไม่รู้
เอาแล้วเอาแล้วอย่าจำลอง
ก็เลย
งานเข้า
ถ้าออกบ่อยนะยายก็ไม่กลัวหรอกแต่
กลัว
อืม
มันออก เออ เราไปนอนที่อื่นแล้วก็กลับมาเข้าบ้านตอนเช้า อันนี้
อืม
พอรู้พอว่า ฟ้าชีค่อยฮู้แล้วว่าค่อยมาเลยเด้อ
เออเออ อืม
แต่นี่ตอนเช้าก็ไม่เข้า
แต่มื้อนี้ผัดเลยมาบ้านนี่
อืม
เลยบ้านตัวเองเลย
บ่ฮู้ว่าฟ้าชีไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านก็บ่ฮู้จักว่า
คุย
<laughs>
อันค่อยเฮียนะ
เออ
มันก็บ่แน่ได้
อ๋อ
เสียไปใส่แล้ว
เออ
สอง มือหนึ่งกับคืนหนึ่ง
เงียบแปลว่าหายเนาะ
หมดมืออีกมือนี่ก็สิค่ำแล้ว
หายหายแปลว่าหาย
เฮียคือว่าหายได้
อ่ามันหล่นหล่นหาย
หล่นหาย
อ๋อ
หาย
นั่นแหละแล้วพอดีฝาชีก็คงจะติดตาม
หล่น
ครับ
ดูไลฟ์สดตอนนี้อยู่ที่ไหน <laughs> ตอนนี้โอ้เห็นแล้วไลฟ์สดอยู่ที่หน้าองค์ปู่
บ่ ภาษีค่อยบ่มี
โทรศัพท์
โทรศัพท์ที่จะเบิ่งไลฟ์สดแกบ่เป็นหนังสือแกเบิ่งบ่เป็นดอก
อ๋อ
อ้าว
บ่แม่นบ่แม่นเพิ่นนั่งไห้อยู่บ้านแล้วบอกว่าหาบ่
งั้นแสดงว่า
บ่นั่งไห้นะค่อยบ่ได้คิดดอก
เจอ
อัน
บ่
แล้วเพื่อนว่ายังไงครับ
ว่าที่นั่งไห้นะ
ไม่
ยายว่าจะไปยาหนิงไปส่งไหม
แส งั้นก็แสดงว่าตอนนี้แกก็คงจะมือไหนสิมาเยี่ยมทางจอบซ้ายจอบขวา
ใครอยู่ดอกเยี่ยมจามนะ
ต้องมองทางเข้าบ้านเนาะ
เออมอง
กลัวเขาจะไม่มองทางนะสิ
เขาจะทำไงซะ
อืม
มานี่ละ
ถือค้อนถา
อืม
มันคือไปหลายมือหลายเวนแท้
ถือค้อนถาบ่ยาย
ว่าตอนเช้าก็จะมาก็ไม่มานะกลัวมันจะคิดในนั้น
เออ
หรือ
สัก
อีกอย่างหนึ่งเขาก็จะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านว่า ค่อยนี่บ่ได้มา
ไม่หาย
อืม
อ๋อเป็นยังไง
ช่วยไปตามหาหน่อยเนาะ
แจ้งคนสูญหาย
เดี๋ยว
เออแมน
ยังไงก็ผู้ใหญ่ก็คงจะประกาศถ้าไปแจ้ง
เออถ้าไปแจ้งคงประกาศ
เอาก็ยังไม่ประกาศเนาะ
ตอน
ตาม
ตอน
เย็นๆพุ่นละกะตอน
สายนะเนาะ
เออ
เย็นๆถ้าเจ้าไม่เข้า
ก็ผู้ใหญ่
เพราะฉะนั้นเจ้าต้องเข้าตอนเย็นนี้ไม่งั้นผู้ใหญ่ประกาศแน่นอนใช่
ตอนเย็นเลยเนาะ
ก่อน4 โมงเย็น
ใช่ก่อน4 โมงเย็นนี้ต้องเข้า
ก่อน 5 โมงเย็น
หนึ่งวันเนาะครบหนึ่งวันพอดี
ใช่ไม่งั้นน่ะโดนประกาศแน่นอนเลย
ครับ
เออประกาศนี้ไม่ได้นะยายนะอายเขาดู
เออ
โอ้บ่อายแล้วคำคอยบ่ได้ยินเนาะ
อุ้ยต้องไปก่อน ต้องไปก่อนเว้ยได้ยินเดี๋ยวนั่งอยู่นี่ก็บ้าหายายลองนะเออเดี๋ยวค่ำๆนี้ไม่ได้นะ
ยูทูบเบอร์เนี่ย ยูทูบเบอร์กับอันชาวบ้านกกอกสงสัยขึ้นไปหาคอยเนาะ
อ่า เอออย่าให้รอให้ค่ำมืดอีกสักหน่อยอีกประมาณ 4-5 โมง5 โมงเย็น
เพราะว่า ไปเลย 5 โมง ให้บอสพาไปเนาะไปส่ง
ใช่นี่คนที่จะพาไปนี่
อ๋อพาไปเดี๋ยวนี้ก็ไหม
เออเดี๋ยวตอนนี้ย้อม
ไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้อันตราย
ยังรอรอนะ
ก่อนเดี๋ยวก็ตอนนี้ย้อมคิดก่อน
ข้อยก็ยังอยู่ว่าค่อยจะเข้าบ้าน
ยอมใจก่อนตอนนี้ต้อง
ย้อมใจ
ได้ไหม
ยอมใจก่อนค่ะ
ไม่ค่อยจะเข้าบ้านได้หรือเปล่า
โอ
แต่จะลองดูเหมือน
้
รอนี่ เหมือนปาร์ตี้เลยนะเนี่ย
ปาร์ตี้
อืม
จะกินอันนี้อยู่
ยอมใจแต่รอก่อน
อืม
นี่
เพราะว่าดอกอ้อก็จะดอกอ้อนะชวนยายไปอีกยุ่งเมื่อกี้เนี่ย
ไป
โอ้ยจะไปต่ออีก
เออ ชวนไปต่ออีกคืนที่สองแต่ย่าบอกว่าย่าหนิงบอกว่าหยุด
ถ้าไปเสื้อผ้าคงกองอยู่หน้าบ้าน
ฮะ
เลย
เออถ้ายานิงบ่ไปอัน ช็อปนะเซ็ตค่อยไปแล้ว
ก็ไป
อืม
ก็ถ้าสมมุติว่ายายไปวันนี้อีกก็2
บอกให้หยุดเลย
คืนกับ2 วัน วันนี้เฮงเฮียอะไร
อ่า
โอ
เลย
โธ
ป้าลอง
้ยาว่เลย
ถ้าป้าลองไป3
ยอ่า
วันนี่เข้าบ้านไม่ได้แน่ๆเลยตาถาไม่
เข้าบ้านไม่ได้
อืม
เปิดประตูรับแล้ว
มองดูแล้ว
อืม
แต่วันนี้ก็
ไม่แน่ใจ
อาจจะเข้าได้หรือไม่ได้อยู่กับเจหน่อยเด้อพาไป
<laughs> บาทนี้
คอยมอบภาระให้
<laughs> เจ๊หน่อยแล้ว
บ่ได้เด้
เจ๊หน่อยรับผิดชอบแล้วล่ะ
อ
<laughs> เจ๊หน่อยรับผิดชอบ
ทีนี้
เออ
อ่า
กิ๊กเพื่อนนะ
โอ้
โอเค
ให้กิ๊กเพื่อนพาไป
กิ๊กเพิ่น โอ้ให้กิ๊กเพิ่นพาไป
แล้วถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวค่อยจะไปเอิ้นอัน เนี่ย ไปเอิ้นคุณเน่งนะ
โอ้อีกผู้หนึ่งนี่ผู้นี้
โอ้ตัวประกัน
<laughs> ให้พี่ตัวประกัน
เข้ากันเลย
ตัวประกันเด้
ไปเป็นกรรมการ <laughs> ตัวประกัน
ตัวประกัน
โอ้ยหัวดีเถอะใหญ่เจ้านะหาตัวประกันได้เห็นเนาะโอ้ยสุดยอดเลยนะคะ
ตาถาไม่กล้าไม่กล้าแม้แต่ยึดเลยเนาะ
บอ ที่เอาตัวประกันนี่นะคุณเน่งนี่เขาเป็นบอสใหญ่ตาถาอาจจะเชื่อ
โอ้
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 อาจจะเชื่อแต่
ยสุดยอด เออ
บอป้าดาหรือเจ้านี่ หรือเจ๊หน่อยนี่ตาถาเขาบอกว่าโอ้ยชุ่มเดียวกัน <laughs> แต่ว่า
<laughs> สุมหัวกัน
บอสใหญ่ไปนี่อาจจะไหนเจ้าต้องจำเด้อ
โอ้
คือพี่เหน่งจะเขาจะเป็นคนนิ่ง
โอ้ เออคนที่เก่งที่
นิ่งคนนิ่ง
ที่ไม่
สุขุมถ้าพวกเรานี่มันคนสุมหัวกัน
สุมหัวกัน
สมหัว
ก็นั่นแหละ
<laughs> มันวางแผนกันก่อนที่จะมา
สงสัยเราบ่เชื่อเด้ ข้อยก็ต้องเอาตัวประกันบอสคนใด
โอ้
คนอื่นนะเรียกบ่ได้เด้อคอยเรียกคนเดียวบอสนะไม่งั้นนะ
โอ้ อ๋อ
ใช่ใช่
โอ้ยเราไปฟ้องไหน
คุณเหน่งนี่เป็นผู้ใหญ่น่า
โอ
ผมเลย
นับถือเนาะเป็นผู้ใหญ่น่านับถือ
้ ค่อยไม่ค่อยเรียกเคยเรียกพี่เหน่งก็เรียกพี่เหน่งอยู่
ครับ
ก็
ครับ
นี่แหละก็ค่อยเคยเรียกอย่างนี้
ย่าแต่ว่าค่อยเรียกคนเดียว
พี่ที่ เออ
เออ
คนอื่นห้ามเรียกเขาบอกไม่งั้นนะเราจะไป
เออ เหรอ
งานเข้า
ฟ้องศาลหายพงผู้ใด
เหรอ โอ้
โอ้ใครอยู่ศาลไป
บักจันเจ้าผู้ใด
โห
ถ้าศาลมุกดาหารนี่ก็คิดอยู่นะ
โอ้ยไม่ไปศาลมุกหันเบียร์
เออ
เออไม่
ค่อย
เออ
ค่อยกลัวเท่าไหร่อยู่ไกลอยู่
เบียร์
เออ
ได้ยินบ่
อยู่ไกลเนาะ
ฮะ
เนาะ
ค่อยเบียร์
ไปไม่ถึง
เบียร์
ศาลนี้ค่อยเบียร์
อ่าไปเบื่อแล้ว
เราต้องไปนู่นจันเจ้าคนนั้นบัด
โอ้สารไข่ฟงเลย
โอ้ จันเจ้ามาอยู่หรือเปล่านี่
ถ้าบอสสั่งเลย
โอ้โห
เพราะฉะนั้นน่ะตาถาหรือเจ้าคอยมันบ่เชื่อดอก
โอ้
เจ้าเชื่อบอกว่ามันบ่เชื่ออุ้ยชุมนี่มันชุมหัวกันเขาว่า
<laughs> คอยก็ว่าจังสันละ
ต้องเอาตัวประกันไปเลย
โอ้ย
ไปชี้แนะชี้นำ
นี่เนาะตัวประกันนี่ <laughs> ตัวประกัน
โอเค ขอบคุณยายมาก
<laughs>
ผมไปหาข้าว
อ้าว นี่คือตัวประกันงานเข้า
งานเข้าค่อยได้มื้อนี้
กินข้าวไหมคะ
มันก็สิเข้านั่นแหล้วไปได้
อ๋อสั่งข้าวให้หนึ่ง
ตั้งแต่เช้าวะแม่
เดี๋ยว
เออก็พอแวะบ้านซะก่อนจังมา
ยายไปบอกผมด้วย
จ้า
ผม
โอ
ว่า
จะบอก
้ย
จุด
เข้าบ้าน
อ้าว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 
พี่นี่
<laughs> ตัวประกันไปแล้วนะคะนุ่น
ตัวประกันไปแล้วค่ะ
<laughs> ตัวประกัน
กินข้าวทำใจเย็นๆก่อนค่ะป้าลอง
อ่า
เตรียมเลย
กินข้าวทำใจเย็นๆก่อนนะคะ
เตรียมเลยเตรียมเลยเดี๋ยวเราก็จะกินแล้วก็เราก็จะเตรียมตัว
เดี๋ยวค่อยไป อุ้ยตาถาใจดีขนาด
ไปส่งนะคะไปส่ง
เตรียมตัวเดี๋ยว
นั้น
ยายรอง
จะต้องเตรียมเครื่อง
โอ้แม่ป้าด
อ่า
เสียง
า
ใช่
คนเรามองดูว่าเขาอันใจดี แต่เรื่องแบบนี้บางทีเขาก็ไม่อาจใจดีได้เนาะ
ใช่
ไม่
ภายในเนาะ
เออ
ใช่
ยาย
คนเรานี่
เพราะว่ามันออกตั้งแต่เมื่อวานเนาะ มาแล้วยังไม่แวะบ้านแล้ว
เนาะ ถ้าเมื่อเช้านี้
เออ มา ถ้าแวะบ้านก่อนตอนเช้า
ใครจะใจดีไปจนถึงขนาดนั้น
ใช่
เราจะไปอันนี้เขา เราก็ต้องเตรียม ถ้าเขาใจดีก็แล้วไป
ถ้าเข้าไปนี่เราว่าจังไดเจ้าก็ซื่อๆ อยู่เด้อ
อ่ะ
เจ้าจะไปตอบเราเด้อ
เราอาจสิบ่เว้าก็ได้
อย่างเดียวเด้อจ้า
เฮาก็ให้บอสนำพาเข้าไป
<laughs> ให้บอสนำพาไป
ให้บอสเว้าได้ เฮาบ่ต้องเว้า
ซื่อๆ อยู่บ่
ถ้าให้ก็จ้าอย่างเดียวเด้อ
จ้าอย่างเดียว
บอสสิมีแนวเว้าจังไดเนาะ โอ้ย พายายลองไปนำผมบ่
ก็แล้วแต่แล้ว
แล้วแต่ปัญญาของบอส
ก็แล้วแต่เล่าแล้วเนาะ
โอ้ย จะงานนี้หนักพี่เหน่ง
ก็แล้วแต่แกจะพูดแล้ว แกพูดดีก็ดีไป แกพูดไม่ดีแล้วก็แล้วแต่
หนักเลยพี่เหน่ง หนักเลยงานนี้
เราเอาเป็นตัวประกันแล้ว
โอ้โห ไปใหญ่เลยตัวประกันนี่
ไปแบบไม่หันหลังเลย
ไปแบบ
ตัวปลิวไปแบบไม่ต้องหันหลังมามองเลย
<laughs> อ้าว นี่นะคะ งั้นคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ